สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรก็พาเพื่อนๆมาพบกับไม้ดอกนะครับ ไม้ดอกตัวนี้ถือว่าได้รับความนิยมมาช้านานและก็ได้รับความนิยมมากนะครับ เนื่องจากว่าปลูกง่ายและก็ดูแลง่ายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือให้ดอกดกประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ จะมาบอกวิธีการขยายพันธุ์ต้นเฟื่องฟ้านะครับ เนี่ยครับวิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆนะครับ สามารถที่จะตัดออกเป็นกิ่งเป็นท่อนแบบนี้เลยนะครับ ก็เอาแล้วแต่ที่เราสะดวก เอาที่เราทำง่ายๆนะครับ ก็คือใช้มีดคมๆหรือว่าใช้กรรไกร ตัดกิ่งไม้ที่มันคมๆนะครับ คือตัดแล้ว แผลไม่แตกนะครับ ตัดแล้วแผลจะ เรียบแบบนี้ สามารถที่จะนำไปปักชำให้รอดได้นะครับ ก็พยายาม ลิดเอา ใบออกนะครับ จากนั้นก็มาผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ เพื่อที่จะทำการแช่กิ่งเฟื่องฟ้านะครับ ซึ่งการผสมก็ ผสมแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากก็คือ ประมาณ น้ำยาเร่งรากประมาณครึ่งฝานะครับ ครึ่งฝากับน้ำครึ่งแก้วก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งน้ำยาเร่งรากตัวนี้ก็สามารถที่จะ นำไปใช้กับพืชตัวอื่นๆได้หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับมันสำปะหลัง ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลนะครับ เพิ่มการ ออกรากนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับเนี่ยครับอย่างที่ขวดเขาก็เขียนไว้ก็35 บาทซื้อตามร้านขายต้นไม้โดยทั่วไป นะครับ ก็ผสมลงไปนะครับ กะเอานะครับ ประมาณครึ่งฝาหรือหน่อยนึงนะครับ ผสมกับน้ำแล้วก็ทำการแช่กิ่งไว้นะครับ แช่กิ่งไว้ก็ สัก คืนหนึ่งก็ยังดีนะครับ แช่ทิ้งไว้คืนหนึ่ง หรือว่าถ้าเร่งรีบก็อย่าให้ต่ำกว่า1ชั่วโมงนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ คืนหนึ่งแล้วตอนเช้าก็ค่อยมาทำการปักชำลงดินนะครับ จะ ดีที่สุดนะครับ เนี่ยครับ ก็แช่ไว้แบบนี้แหละครับ ซึ่งหากเราไม่มีน้ำยาเร่งรากนะครับ เราก็อาจจะใช้เป็นพวก M100 เครื่องดื่มชูกำลัง M150 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้นะครับ หรือถ้าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็แช่น้ำอย่างเดียวก็ได้นะครับ เฟื่องฟ้าเป็นไม้ที่สามารถปักชำได้ง่าย ซึ่งดินที่จะนำมาปักชำนะครับ ผมก็ใช้เป็นดินร่วนโดยทั่วไปผสมกับ แกลบดำ เนี่ยครับ อันนี้ก็ผ่านการแช่น้ำมาแล้ว ผ่านการแช่น้ำยาเร่งรากมาแล้ว เดี๋ยวจะทำการปักชำเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ดินปักชำนะครับ ใช้ดินร่วนใช้ดินอะไรก็ได้นะครับ ใช้ดินที่มีความร่วนซุยและบวกกับแกลบดำก็เพียงพอแล้ว ก็สามารถที่จะปักลงไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าดินของเราไม่แข็ง แต่ทางที่ดีนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ไม้ตะเกียบหรือ ไม้อย่างอื่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนำก่อนนะครับ แล้วค่อยปักลงไปนะครับ ก็จะไม่ทำให้แผลหรือกิ่งของต้นเฟื่องฟ้าบอบช้ำนะครับ แต่อันนี้ของผมมั่นใจว่าดินมันไม่แข็งมากนะครับ ดินมันนุ่ม สามารถที่จะ ปักลงไปได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการปักลงไปในกระถางเดียวกันนะครับ ก็ปักลงไปหลายๆกิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันรอด เดี๋ยวเราค่อยมาแยก ลงกระถางใหญ่อีกทีนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ ปักลงไปประมาณนี้เลย ก็ปักลงไปสักประมาณ 2 ข้อตานะครับ หรือว่า 2 เซนก็พอแล้ว 2-3 เซนนะครับ ปักลงไป ก็ปักแล้วก็ลองโยกดูนะครับ ถ้าไม่โยกก็เป็นอันใช้ได้เนี่ยครับ ถ้าปักแล้วกิ่งแข็งแรงกิ่งไม่โยกก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วน้ำยาเร่งรากที่เราผสมไว้นะครับ เราก็ไม่ได้ทิ้ง เราก็รดลงไปในกระถางที่เราปักกิ่งเฟื่องฟ้าได้เลย เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำ ไม่ได้ทิ้งนะครับ น้ำยาที่เราผสมไว้ เสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ที่แดดรำไรนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ รอให้เขา ดินแห้งพอสมควรนะครับ แล้วค่อยรดอีกที ซึ่งประมาณ 3-4 วันนะครับ ค่อยรดอีก ส่วนอันนี้ผมปักชำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ 3 เดือนนะครับ ชุดนี้ปักชำโดยไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากแต่อย่างใดนะครับ เปอร์เซ็นต์การรอด เปอร์เซ็นต์การแตกกิ่งใหม่ก็ดีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอต้น เฟื่องฟ้านะครับ เป็นวิธีการปักชำ เป็นวิธีการขยายพันธุ์ต้นเฟื่องฟ้าแบบง่ายๆนะครับ เฟื่องฟ้าก็เป็นไม้ยอดนิยมอันดับต้นๆนะครับสำหรับไม้ดอกซึ่งจะให้ดอกเยอะในช่วงหน้าหนาวและหน้าร้อนนะครับ เนี่ยครับดอกเยอะประมาณนี้เลย ซึ่ง ต้นที่ผมถ่ายทำมานี้คิดว่าไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ เนื่องจากว่าปลูกลงดิน ซึ่งดินก็แห้งมาก แต่ก็ยังให้ดอกที่เยอะเต็มต้นแบบนี้เลยนะครับ ดอกเฟื่องฟ้าก็เป็นดอกไม้ ที่มีความเป็นมงคลนะครับ ชื่อว่าเฟื่องฟ้าก็คือรุ่งเรืองเฟื่องฟู ก็คนก็นิยมปลูกกันมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ